หลังที่เราตัดโอริโอเสร็จไปเรียบร้อยนะคะ ก็เทใส่เลย ก็ มาคนค่ะ สีมัน ออกมา มันจะเป็นยังไง คนต่อไปประมาณสิบหรือห้านาทีค่ะ ขอไปคนก่อน ค่ะ อันนี้ก็ได้ประมาณห้านาทีแล้วเนาะ ห้านาทีแล้วค่ะ แล้วก็ นะคะแต่เขาก็ยังเป็นสีชมพูอยู่เลย ค่ะสำหรับคนที่มีตะกร้อมือใช้ตะกร้อมือได้นะคะ แต่ต้องตีในภาชนะที่เป็นถ้วยค่ะ ตีแล้วเขาจะฟูค่ะ เราเคยทำแล้ว แต่อันนี้ เราจะทำสำหรับคนที่ไม่มีตะกร้อมือนะคะ ก็จะช้อนช้อนค่ะ ก็จะฟูได้นะคะ ก็คนต่อไปอีกห้านาทีค่ะ ค่ะ แล้วก็ผ่านไปเจ็ดนาทีละ แล้วก็เหลืออีกสามนาทีค่ะ ค่ะ แล้วก็ครบสิบนาทีแล้ว นี่ ก็ เหลือก็ชิมค่ะ อร่อยนะ บ๊ายบายค่ะ